ขณะเดียวกัน community เนี่ยมันก็จะแยกเป็นแบบแยก segment อีกว่าคนนี้ชอบแบบนี้ คนนี้ชอบแบบนี้ คนนี้ชอบแบบนี้
อืม
community เนี่ยคุณต้องเข้าใจให้มากที่สุดเลยนะตือยังยืนยันคำนี้ อันนี้คือสิ่งที่ตือเรียนรู้จากประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นณเวลานี้นะฮะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการรู้ไหมว่านะคะ รายการพูดคุยแบบเจาะลึกกับแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะ เพื่อให้ชาว MICE ทุกคนเนี่ยได้รับทราบว่าเมื่อโลกปรับเราควรจะต้องเปลี่ยนตัวเองอย่างไรให้เท่าทันกับ MICE Mega Trend ค่ะ และอย่างที่เราทราบกันดีนะคะ หลังจากโควิดมาในปีนี้เนี่ยการจัดงานทั้งงานอีเวนต์งานคอนเสิร์ตงานนิทรรศการต่างๆนะคะก็เริ่มกลับมาจัดกันแบบ onsite มากขึ้นแล้ว แต่ละงานเนี่ยก็จะมีตัวตนและมีคอนเซปต์งานที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เพราะผู้เข้าร่วมงานในปัจจุบันนะคะ ก็มักจะค้นหากิจกรรมหรือว่าอีเวนต์ใหม่ๆที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ดังนั้นเนี่ยผู้จัดงานเนี่ยก็เลยจะต้องสร้างประสบการณ์พิเศษให้กับผู้เข้าร่วมงานได้จดจำนะคะ โดยอาจจะนำเสนองานอีเวนท์ที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัว เพื่อดึงดูดผู้เข้าร่วมงานที่มีความสนใจเฉพาะกลุ่มนะคะ และนี่จึงเป็นที่มาที่ไปนะของ MICE Mega Trend ในวันนี้ที่มีชื่อว่า The Statusphere ค่ะ และถ้าพูดถึงการจัดงานที่มีบุคลิกโดดเด่นเฉพาะตัวแล้วเนี่ยเราคงจะไม่พูดถึงบุคคลท่านนี้ไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือป้าตือค่ะ สมบัติสระธีระสาโรจน์นะคะ ขอสวัสดีป้าตืออย่างเป็นทางการนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าตือก็ถือว่าเป็น ตัวจริงเลยสำหรับวงการอีเวนต์นะคะนักจัดอีเวนต์แต่อยากจะทราบป้าตือนิดนึงอะค่ะว่าสไตล์การทำงานของป้าตือค่ะตั้งแต่เรื่องของการวางคอนเซปต์คิดคอนเซปต์งานจนถึงก่อนจะถึงงานเลยค่ะป้าตือมีวิธีการกระบวนการทำงานยังไงบ้างคะ
ขอบคุณค่ะ จริงๆ แล้วการวางคอนเซปต์นี้จริงๆ ขึ้นอยู่กับลูกค้าเนาะถ้าพูดตรงๆ
ค่ะ
ก็คือว่าจริงๆ แล้ว การทำงานทุกอย่างอะ สินค้าจะเป็นตัวตั้งสำหรับตือนะฮะตือจะเอาสินค้าเป็นตัวตั้งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตือก็จะเริ่มมาดูแล้วว่าจริงๆ
อืม ค่ะ
แล้วจุดขายจุดเด่น แล้วก็การ analyze product คืออะไรตือจะเอาจากตัวนี้มาก่อน
อืม ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นตือค่อยเอามา
อืม
transform ให้เกิดเป็นเรื่องของไอเดีย
อืมค่ะ
นะฮะบางทีไอเดียมันมาจากสินค้า
ค่ะ
มันง่ายมากเลยนะบางทีจริงๆ แล้วการทำ Big Idea เนี่ยมันมาจากสินค้า
ค่ะ
คือถ้า Product มี Benefit ที่ดี มีข้อดีของมันแล้วเนี่ยบางที มันเป็นไอเดียที่ใหญ่มากเลย แต่ถ้า
อืม
Product บางตัวไม่สามารถที่จะมีจุดขายที่ชัดเจน เราก็อาจจะต้องมาหาวิธี develop ในการสร้าง awareness ให้กับสินค้า อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่
อืม อืม
เราต้องวางแผนว่าการสร้างคอนเซปต์ให้กับสินค้า
ค่ะ
มันมีหลายรูปแบบมากเลยค่ะ
อืมคือป้าตือก็จะดูเหมือนกับ เอกลักษณ์ของสินค้านั้นๆก่อนว่ามันมี
ใช่ค่ะ
identity ยังไงใช่ไหมคะแล้วถึงจะมาคิดเป็นคอนเซปต์งานอีกทีหนึ่ง
ถูกค่ะ ค่ะ
ว่าจะจัดงานยังไง
ค่ะตือมักจะไปสอนหนังสือแล้วตือก็จะบอกกับทุกคนว่าเวลาการที่ตือจะมอง Product เนี่ยตือมองให้เป็นคน
ค่ะ
มองนิสัย
อืม
ชอบอะไรกินอะไรแต่งตัวแบบไหน character เป็นยังไงสังคมเขาเป็นยังไง community เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไปอยู่กับใครอะไรนี่คือสิ่งที่ตือมอง
อืม อื ม อืมแล้วป้าตือคิดว่าอย่างงาน MICE หรืองานแบบ mega event อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือมันจะทำไงให้งานเขาว่ามันโดดเด่นขึ้นมา
จริงๆแล้วการที่เรารู้จักสินค้าเนี่ยมันคือสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะแนนเพราะว่า
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่เราเข้าใจเขาเรารู้ว่าตัวตนเขาเป็นยังไง identity เขาเป็นยังไงปั๊บเนี่ยมันง่ายมากต่อการคิดคอนเซปต์บางทีคอนเซปต์เนี่ยบางทีคอนเซปต์ในการคิดเนี่ยเราไม่ต้องคิดอะไรมากเลยคิดแค่ชั้นเดียวเองไม่ต้องคิดหลายชั้นเลยมันคิดแล้วก็ตรง
ค่ะ อืม
direct to ไอ คิดนะชั้นเดียวและ direct ไปหาแบบกลุ่มคนเลยอ่ะคือณวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะกับการที่บอกว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เฮ้ยคุณจะ product คุณจะต้องมาแบบว่า agree ว่าคุณอยู่ใน segment ไหนในนู่นเนี่ยโลกมันเปลี่ยนมันไม่ได้มีแบบ
อืม อืม
ว่ากลุ่มที่ถาวรและ loyalty กับเรามากอ่ะเข้าใจใช่ป่ะเพราะนั้นโลกมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคะตอนนี้คือ20 ปีที่ผ่านมานี่คือโลกมันเปลี่ยนจริงๆกับเรื่องการ
อืม ค่ะค่ะ อืม
analyze สินค้าคือในสมัยก่อนเนาะ30 ปี 40 ปีที่แล้วคนก็จะต้องมาพูดเรื่องการ target group เรื่องนู่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยแต่ยุคนี้ถ้าใครมาพูดเรื่อง
อืมค่ะ
target group กับตือตือจะเดินหนีทันทีเลยตือจะไม่คุยกับเขาเลยเพราะตือถือว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่วิถีในการที่เราจะมานั่งคุยกันในเรื่องของผู้บริโภคแล้วมันคือ community ถูกไหมฮะ community คือสิ่งสำคัญในการที่เราจะแบบเข้าใจว่าเฮ้ย
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
community เนี่ย เขาเข้าใจ สินค้าเราเปล่าและสินค้าเราเข้าไปอยู่กับเขาได้ไหมอยู่ร่วมกันได้ไหม
อืม อืมค่ะ
และเขาจะเปลี่ยนใจเร็วแค่ไหน community หนึ่งอันเนี้ยอาจจะมีแบบ กลุ่มย่อยอีก5กลุ่มย่อยอยู่ใน
อืม
community นี้ด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นมันต้อง tailor-made เรื่อง Product อ่ะการทำ tailor-made Product เนี่ยสำคัญที่สุดสำหรับตือในยุคนี้นะคะ
อืมค่ะก็คือเราต้องรู้ก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายเราอะเป็นใครแล้วเขา
ใช่
เหมือนเขามี pain อะไรเขาต้องการอะไรอย่างงี้เปล่าคะ
ใช่คือบางทีแค่วันนี้เขาชอบแบบนี้แต่พรุ่งนี้เขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการที่เราจะมาบอกว่าอันนี้คือแบบว่ากลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้เราจะยึดครองเนี่ยไม่ใช่
อืมค่ะ อืม
สำหรับตือนะตือไม่ยึดครองเลยแต่ตือจะไปนั่งอยู่ในใจเขาให้ได้นานที่สุด
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วขณะเดียวกันเรานั่งอยู่ในใจเขาแล้ว
ค่ะ
เราต้องไปนั่งอยู่กับคนรอบข้างเขาด้วย
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ตือเวลาตือทำเรื่องเกี่ยวกับ การทำงานไม่ว่าการวางแผนเรื่องเกี่ยวกับการทำ
ค่ะ
marketing หรือการทำ PR marketing หรือการทำทุกอย่างตือจะต้องวางก้อนนี้ให้ชัดก่อนแล้วตือก็จะ
อืม
ต้องทำความเข้าใจกับเขาอะคือ
อืมค่ะ
ตรงนี้อันนี้คือสิ่งที่ตือคิดว่ามันจำเป็นต้องทำ
ค่ะ Product เราเป็นยังไงเอกลักษณ์เป็นยังไงใช่ไหม community ใครที่รักสินค้าอันนี้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ ใช่ใช่ใช่
แล้ววิธีการที่เราจะสื่อสารไปถึงเขาให้ตรงกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะต้องมีวิธีการยังไงคะมันมีแพลตฟอร์มอะไรที่ตรงกับแต่ละกลุ่มเป้าหมายไหมคะ
คือจริงๆตอนนี้ <coughs> มันแล้วแต่นะพี่พูดตรงๆสินค้าหนึ่งอย่างสมมติแก้วใบนี้นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราอาจจะทำวิธีนี้แล้วโดน พรุ่งนี้อาจจะไม่โดนก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นการที่คุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ยคุณต้องเข้าใจถึงสถานการณ์ถึง moment ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในไลฟ์สไตล์ของโลกปัจจุบันให้ได้มากที่สุด การที่คุณเข้าใจว่าไลฟ์สไตล์ของสิ่งที่เรากำลังจะทำคืออะไรไลฟ์สไตล์ของ community คืออะไรอันนั้นสำคัญวันนี้ถ้าคุณขายแก้วใบนี้กับกลุ่มนี้แต่พรุ่งนี้คุณมาขายแก้วกับกลุ่มนี้เขาอาจจะไม่ซื้อแก้วคุณก็ได้
อืม
คุณเข้าใจใช่ป่ะ
ค่ะ
เราก็จะต้องรู้แล้วละว่าวันนี้สมมุติยกตัวอย่างง่ายๆวันนี้
อืม
เขากินกาแฟร้อน เราขายแก้วนี้ได้พรุ่งนี้ปั๊บเขากินกาแฟปั่นนะน้องจะขายได้ไหมอะ
อืม
โลกมันเปลี่ยนนะภายใน 1วัน
อืม อืม
เราก็จะต้องหาวิธีทำแก้วตัวนี้ให้กลายเป็นโยงกับกาแฟปั่นได้ยังไง
ค่ะ อืม
เข้าใจยัง
ค่ะ
มันคือหรืออาจจะกลายเป็น option ที่เราจะต้องเอาตัวนี้มาเป็น option อีกอันหนึ่งในการที่จะทำให้ว่าเฮ้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เธอจะต้องมากินตอนเช้านะแล้วตอนบ่ายเธอค่อยไปกินกาแฟปั่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องมีวิธีการในการที่จะต้องเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคมากที่สุดตอนนี้
อืมอืม อืม ค่ะ
ไลฟ์สไตล์เป็นสิ่งที่เป็นตัวกำหนดในเรื่องของการทำงานทุกอย่างตอนนี้จริงๆสมมุติว่าคนใน community หนึ่งเนี่ยอย่างที่ตือบอกว่ามีคนอาจจะมี first jobber
ค่ะ
เป็นผู้หญิงตือก็บอกว่าเฮ้ยแก้วนี้มันดีนะเธอแก้วนี้เธอเวลาเธอใช้นะลิปสติกเธอจะไม่ติดตรงนี้เลยแล้วมันจะทำความสะอาดง่าย
อืม
แต่ขณะเดียวกันเราพูดกับคนที่มีอายุมากขึ้น ถูกไหมฮะ
ค่ะ
คนที่มีอายุมากขึ้นปั๊บเราก็จะบอกว่าเราจะพูดในเรื่องของแบบฟังก์ชัน ถูกไหมฮะ ที่ว่าประโยชน์ใช้สอยคืออะไรคือแก้วนี้มันทนนะมันเก็บความร้อนได้ดีแล้วมันแบบว่ามันไม่แบบว่ามันไม่แบบว่า มันทำให้เราใช้ถนัดมือมันไม่แบบว่าไม่ร้อนเกินไปเวลาเราจับอะไรเงี้ยแต่ขณะเดียวกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
คนที่อายุมากขึ้นอีกเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆอันนี้สีเนี่ยมันคือสีที่แบบว่ามันแสดงถึงความ mature นะมันคือการแบบว่าสายมูเข้ามามันเล่นได้เยอะมากเลยไงฮะคือแก้วหนึ่งใบเนี่ยเราสามารถเล่นได้เยอะมากว่ามันคือเรื่องของประโยชน์ใช้สอยฟังก์ชันหรือเรื่องของสายมูหรือเรื่องของความเป็นแฟชั่นหรือความเป็นมินิมอลหรือความเป็นไลฟ์สไตล์ที่
อืม
คนในกลุ่มนี้ community นี้ เลือกช็อปเอา
อืม คือถ้าเขาถูกจริต
เข้าใจปะ ถูก
กับแนวไหนสไตล์ไหนเดี๋ยวเขาก็ซื้อ
ใช่ให้ match กับไลฟ์สไตล์เขาให้ได้มากถ้าเขาเป็นคนชอบเรื่องสายมู
อืมค่ะ
เราก็พูดเรื่องสายมูกับเขา ถ้าเขาชอบเรื่องฟังก์ชัน เราก็พูดเรื่องฟังก์ชันกับเขาถือว่า
อืม
ถ้าเราเข้าใจกับพฤติกรรมของมนุษย์ พฤติกรรมของคน การเล่นกับ moment การเล่นกับ situation ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันน่ะ มันไม่มีอะไรเลย มันคือ now อย่างเดียวล้วนๆเลย ทุกอย่างคือ now มันไม่มี next ด้วยนะน้อง next นี่ก็ไม่มีนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดเรื่องเทรนด์เลย
อืมแล้วอย่างงี้เราจะรู้แบบรู้ใจเขาได้ไงคะป้าตือเราจะเข้าไปถึง insight เข้าไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สัญชาตญาณเท่านั้นค่ะ สัญชาตญาณเท่านั้น
อืม
เอาสัญชาตญาณของเราไปคุยกับคนนี้
ค่ะ
คุยกับตากล้องสามคนนี้ยังคุยกันไม่ได้เลย คนนี้ใส่รองเท้าขาว คนนั้นใส่รองเท้าดำ คนนั้นใส่รองเท้าที่เป็นรองเท้าเหมือนปีนเขาอย่างเงี้ยสามคนนี้ใส่ไม่เหมือนกันละ
อืม
คือจริงๆตือว่าการจัดงานในรูปแบบใหม่เนี้ยนะวันนี้มันพูดยากนะ
ค่ะ
พูดตรงๆนะ มันมีหลากหลายมาก
ค่ะ
เดี๋ยวนี้การจัดงานเนี้ย เมื่อก่อนการจัดงานมันต้องการสร้าง awareness ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่การจัดงานณวันนี้ตือว่ามันมีหลายรูปแบบ บางทีก็ต้องการสร้าง experience ให้คน
อืม
บางทีก็ต้องการสร้าง awareness
ค่ะ
บางทีก็ต้องการที่จะเป็นการทำอีเวนต์แบบ tailor made
อืม
ให้กับคน บางที ก็จะเป็นการทำ อีเวนต์เพื่อสร้างยอดขาย บางทีก็ทำเพื่อ PR marketing
อืม
มันหลากหลายมากเลยอ่ะ คือตอนนี้การทำอีเวนต์เนี่ยมันไม่ได้แค่ว่าจัดงานแล้วคนมางานแล้วจบมันไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ
คือ ยุคนี้มันเป็นยุคที่ คน ตือว่ายุคนี้คนฉลาดขึ้น คนเสพมากขึ้น และคนเลือกมากขึ้น
อืม
คนไม่แคร์ในเรื่องของ การมางานอีเวนต์
อืมหมายถึงยังไงคะป้าตือ
คือ ถ้ามันไม่ถูกจริตกับเขาไม่ตรงกับ character เขา
อืม
เขาก็ไม่ไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เขาไม่มาแปลว่าเขาผิดไหมไม่ผิด และแปลว่าคนทำงานผิดไหมก็ไม่ผิดอีก
อืม
เราไม่สามารถจะเข้าไปนั่งในใจเขาได้ตลอดเวลา แต่คือถ้าเขาไม่มาปั๊บเราต้องหากลยุทธ์ในการอ้อมไปหาเขาให้ได้อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องคิดต่อยอดแล้วว่าเฮ้ยแผนที่ 1 แผนที่
อืม อืม อืม
2 แผนที่
ค่ะ
3 แผนที่ 4 มันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้น และเสร็จแล้วเราก็ต้องตบรวบกลับเข้ามาอีกอะไรเงี้ย
อืม เหมือนต้องไปหา insight ว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่มา
ใช่ใช่
มีอะไรที่แบบเรายังไม่ตอบโจทย์เขาอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืม
ถูกต้อง คือบางทีมันตอบโจทย์นะ แต่ว่า human insight มันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนมากสำหรับพฤติกรรมของคนในยุคนี้
ค่ะ
อันนี้จะต้องตอบเลยว่า
ค่ะ
human insight มันเป็นสิ่งที่ยากมากในยุคนี้ เพราะว่าคนทุกคน มันมีความ proud ในตัวเองอยู่แล้ว ทุกคนมีความสวยในตัวเองของอยู่ตัวเอง ทุกคนมีความ proud มีความสวยอยู่ในตัวเอง คือโลกมันเปลี่ยนไหม เปลี่ยนมากนะใน
อืม
3 ปีที่ผ่านมานี่โลกมันเปลี่ยนมาก ถามว่าพฤติกรรมมนุษย์เปลี่ยนไหม เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเยอะมาก มันไม่ใช่แค่เฉพาะเมืองไทยนะคะ
ค่ะ
ต่างประเทศก็เปลี่ยน ไปเมืองนอกนี่ตือก็เห็นว่าคนต่างประเทศเนี่ยพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไป คนออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านน้อยลง
อืม
นะฮะ
ค่ะ
คนออกมา เสพสิ่งที่มันอยู่แบบ happening น้อยลง
อืม
แต่คนเสพสิ่งที่อยู่ใน โซเชียลมากขึ้น
อืม
ทั้งเมืองไทยเมืองนอกเหมือนกัน
ค่ะ
มันถึงไม่แปลกใจที่เวลาการจะทำอะไรก็ตามนะวันนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณสามารถจะเชื่อมโลกระหว่างแบบว่า ออนไลน์กับออฟไลน์ให้อยู่ด้วยกันได้เนี่ย คุณถือว่าคุณได้เปรียบ
เก่งมากใช่ค่ะ
ฮะเพราะว่าอย่างที่ตือบอกว่าออนไลน์ มันให้ความเป็น awareness ได้มากเลยแต่ experience เนี่ย experience คุณต้องเอามาจากออฟไลน์เท่านั้น
อืม ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันออนไลน์มันก็ให้ experience อีกถ้าเกิดคุณสามารถ
อืม
tailor-made ให้เขาได้อีกม
อืมั
นมีความซับซ้อนมากในเรื่องของการทำแต่ละอย่างแต่ละคนนะอันนี้ตือพูดไปถ้าเกิดจะพูดเรื่องนี้มันต้องใช้เวลาคุยกันอีกประมาณแบบ เป็นปีอะฮะ
ยาวเลยโอ้โฮเป็นปีเลยอะค่ะ
<laughs> ความเป็นแฟชั่นเนี่ยเราก็พูดเรื่องแฟชั่นกับเขาได้
อืม
คือมันตอบได้หลายอย่างอะอย่างเงี้ยแก้วทำไมต้องมากากบาทอันเนี้ยเนี่ยดูสิเห็นปะคือแค่นี้เองเราก็พูดได้แล้วว่าทำไมแก้วกากบาท
อืม <laughs> อืม
แค่นี้ก็เป็น story ได้แล้วอะ
อาจจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ถูกการสร้าง story ของแก้วนี่มันสร้างได้เยอะมากเลยไงฮะแก้วหนึ่งใบเนี้ยมันคือแก้วหนึ่งใบมันสร้าง
อืม ค่ะ
story ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะพูดให้ไปตรงกับใจคนได้ยังไง
อืมการขายแก้วก็เป็น Statusphere ได้อย่างหนึ่งเลยนะคะเนี่ย <laughs> ในการจัดงาน
ใช่ค่ะ
MICE หรืองาน mega event ก็ได้ค่ะมันก็จะรวบรวมคนหลายๆหลายๆ gen หลายๆ community เข้ามาอยู่ด้วยกันทีนี้เราจะทำไงให้เรางานเราอะค่ะตอบโจทย์คนที่กลุ่มหมู่มากแบบนี้ได้อะค่ะ
ค่ะ เอาความจริงเลยป่ะ
ค่ะ
ไม่มีงานไหนในโลกนี้ที่ตอบโจทย์คนทุกคนในโลกนี้
ไม่มี ค่ะ เพราะอะไรคะป้าตือไม่สามารถจะตอบได้สำหรับคนทุกกลุ่มใช่ไหมคะ
<laughs> จริงๆ ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะแค่คุณนั่งนี้
อืม
ป้านั่งนี้เพื่อนป้านั่งนั้นการปล่อยเสียงที่ออกมาไม่เหมือนกันนี่ก็ คนนั้นอาจจะไม่ชอบก็ได้เพราะเสียงไม่ดีคนนี้อาจจะไม่ชอบก็ได้
อืม
หรือคนนี้อาจจะว่าไม่ชอบเพราะเสียงดังไปแค่นี้เองอะ
ค่ะ
คือมันไม่มีทางที่จะถูกใจใครในโลกนี้แต่ตือเชื่อว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้เขาจำ
อืม ค่ะ
ทำให้เขาจำให้ได้ว่า เขามานี้เขาได้อะไรกลับบ้าน เขามางานนี้เขาได้อะไรกลับบ้านเขามางานนี้ อะไรคือสิ่งที่พูดถึงปั๊บหนึ่งคำที่เขาพูดขึ้นมาคืออะไร
อืม อืม
อันนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องแบบว่า
ค่ะ
ยัดใส่สมองเขาให้ได้มากที่สุด
วันนี้นะคะเราก็ได้รับฟังประสบการณ์การจัดงานอีเวนต์ในรูปแบบ Statusphere จาก Organizer ตัวจริงเสียงจริงระดับประเทศเลยนะคะ ที่มาแชร์เรื่องราวดีๆ ให้กับผู้ประกอบการ MICE เนี่ยได้รับทราบกันอย่างเต็มอิ่มเลยค่ะ และใน EP ถัดไปนะคะ จะเป็นเรื่องราว MICE Mega Trend อะไรนะคะ ก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะยังไงก็ขอฝาก Facebook และก็เว็บไซต์ MICE Intelligence Center นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกข่าวสารของ MICE เลยค่ะ ยังไงวันนี้ขอสวัสดีค่ะ